แล้วใส่ชุดนี้
แม่ไปซักก่อนได้ไหมลูก
มันไม่ต้องซัก
หรอ มันใส่ได้เลยเหรอคะ
ใช่ใส่ได้เลย
หนูรู้ได้ไงอะ หนูรู้ไหมว่าใส่ยังไง
หนูไม่รู้ว่าใส่ไงโอ้มันใส่ข้างล่าง ไม่ใช่มันใส่ข้างบนนี่ ไม่ใส่ข้างบนมันใส่ นี่คือหัวมันแขน แขน แขนเป็นหัว มันเป็นแขนเอ้าใช่แขนมันสั้น
อันนี้เป็นแขนสั้นลูก
ทำไมเป็นแขนสั้น
ก็ชูเอาลูก
ทำไมนี่เป็นแขนสั้นน่ะ
ก็มันมีทั้งแขนสั้นแขนยาวอะลูก ที่หนูใส่อยู่เป็นกระโปรงมันแขนยาวใช่ไหม อันนี้แขนสั้น
ใส่ที่หนูได้ไหม
หนูใส่เองเหรอเนี่ยคาดผมเนี่ย
ใช่ หนูแกะถุงออกแล้วแต่ว่าหนูวางไว้บนพื้นเอง
แล้วแกะเสร็จต้องทำยังไงคะ
เดี๋ยวจะไปทิ้งก่อน แม่ใส่ชุดที่หนูได้ไหม ขบวน
อะไรเหรอลูก
แล้วก็ลงมาแบบนี้มันไม่ยาวเลย มันไม่ยาวลงไปที่พื้นเลย หนูเอาเอลซ่าออกมาจากชุดได้ไหม เอา <laughs> ก็วางนี่มีหนูเลย
ไหนหมุนให้ดูหน่อยสิ ไหนขอดูชุดทั่วๆหน่อย ไม่ใช่หมุนตุ๊กตามาดิสิ
อ้าวนี่สีรองเท้าเต้สีฟ้าเหมือนกันดูสีเท้าหนูสีฟ้าเหมือนกัน
เหมือนกับใครคะ
เหมือนกับเอลซ่าตุ๊กตาสีฟ้าเหมือนกัน
อ๋อจริงด้วยเห็นแล้วลูก
เขาวิ่งอยู่เหรอ
อือหือ
เขาวิ่งอยู่ วิ่ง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 เจ็บหมดเลยมันเลย ตกเลย วิ่งวิ่ง
จะวิ่งไปไหนลูก
วิ่ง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 เข้าไปในบ้านเขา คนนี้คือใครอ่ะ รู้จักโอวะ ฮะ ใครบัตที่มีเหมือนบนทีวีเลยโอ้เพราะบัตที่มันเป็นเพน บัตที่มันเป็นเพน
เหมือนในทีวียัง
เหมือนสิ แล้วก็อันนี้เหมือนในทีวีเหมือนกันเลย เทเอนาใส่ชุดของเอลซ่า ว้าย เทเอนาใส่ชุดของเอลซ่า
หนูใส่ผิดแล้วค่ะ
โอ้เพราะมันมีสองอัน อันนี้เป็นของเอนา แล้วก็อันนี้ก็เป็นของเอลซ่านี้ มันมีสองอัน อันเป็นของเอนาแล้วก็อันนี้เป็นของเอลซ่า
ไม่นี่แอนนาแม่เห็นเขามีเสื้อคลุมสีชมพูไม่ใช่เหรอ มันไปไหนล่ะ
มันอยู่ในห้องของพ่อมัน
แล้วทำไมหนูไปในห้องของพ่อ
อยู่
อ๋ออยู่ในห้องนั่งเล่น
ในห้องนั่งเล่นของพ่อ
ไปเอามารวมไว้ด้วยกันสิคะ
ไอ้หรอ
เอาของเล่นมารวมไว้ที่เดียวกันสิลูกทำไมทิ้งไว้ตรงนั้น
ไม่หรอ ไม่บอกอะไร
แม่บอกว่าให้หนูไปเอา ชุด เอาของที่เหลือตรงนั้นมารวมเก็บด้วยกัน
โอ้ ทำไมมันเล็กจัง อันนี้อันเล็กเพราะอันนี้ ตอนที่อันนี้ ตอนที่เอนาเป็นเบบีเขาใส่ชุดอันนี้ ตอนเขาเป็นเด็กเขาโตเล็กมากเหมือนหนู แล้วก็เขาไม่ใส่ชุดในนี้ นี่เป็นชุดเอลซ่าสีแดงที่เป็นของเด็ก แต่ว่าอันนี้เป็นของเอนาตัวใหญ่ เขาบอกว่า เอนา เขาบอกว่าชื่อเอนา
หรอลูก อะไรลูก
ดูผัวชิมขาชี้ฟ้า นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
คะ
ขาชี้ฟ้าเลย ไป โอ้ยก็เขาหมุนเลยอ่ะ ไปขาชี้ฟ้า โอ้หมุนนะ